เออทุกคนเจ้าหญิงไดอาน่ากลับชาติมาเกิดเบลสาระเบล คือเรื่องมันเป็นแบบนี้เด็กชายคนหนึ่งชื่อบิลลี่แคมเบล โดยตั้งแต่อายุสองขวบพ่อแม่ของเขาได้อ้างว่าบิลลี่ได้ชี้ไปที่รูปของเจ้าหญิงไดอาน่าแล้วบอกว่านั่นคือฉันตอนเป็นเจ้าหญิง ฉันเคยเป็นเจ้าหญิงไดอาน่านอกจากนี้เขายังบอกอีกว่าเขาเคยไปที่ปราสาทแห่งหนึ่งปราสาทแห่งนั้นมียูนิคอร์นซึ่งเขาสันนิษฐานกันว่าปราสาทที่บิลลี่พูดถึงนั้น คือปราสาทสถานที่พักผ่อนของราชวงศ์อังกฤษที่อยู่ที่สกอตแลนด์ นอกจากนี้ยังมีรูปหนึ่งที่บิลลี่ได้ชี้ไปที่รูป แล้วบอกว่านั่นคือลูกชายของฉัน โดยรูปนั้นคือรูปของเจ้าชายแฮร์รี่ ซึ่งเป็นลูกชายคนสุดท้องของเจ้าหญิงไดอาน่า แล้วหลังจากนั้นบิลลี่ก็เริ่มพูดเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเจ้าหญิงไดอาน่า มีการพูดถึงอุบัติเหตุในครั้งนั้นด้วย โดยบิลลี่ได้พูดว่าฉันได้เป็นเจ้าหญิง แล้วหลังจากนั้นก็มีเสียงไซเรนมา แล้วฉันก็ไม่ได้เป็นเจ้าหญิงอีกเลย แต่ที่พีคไปกว่านั้นบิลลี่มีการให้ข้อมูลที่เรียกว่าลึกมากๆเกี่ยวกับครอบครัวของเจ้าหญิงไดอาน่า โดยบิลลี่ได้พูดว่าตอนที่เขาเป็นเจ้าหญิงไดอาน่าเขาได้มีพี่ชายคนหนึ่งชื่อว่าจอห์น ซึ่งจอห์นเป็นพี่ชายแท้ๆของเจ้าหญิงไดอาน่า แต่ได้สู่ขิตไปก่อนเจ้าหญิงไดอาน่าเกิดหนึ่งปี เราทุกคนนะมีใครเชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิดปะ?